สวัสดีค่ะกลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919นะคะอยู่กับดิฉันเช่นเคยชัชลัยค่ะและยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะลงกันไปปฏิบัติภารกิจด้านใดและลงในพื้นที่ใดบ้างค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและครอบครัวร่วมบริจาคโลหิตในโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิดบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ทางการแพทย์ณโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุภัยแล้งโดยเร่งดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำเดิมรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะมาถึงเพื่อให้ประชาชนมีน้ำอุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตรได้ตลอดปีณ บ้านท่าชวนตำบลท่ากูกอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วเข้าสำรวจรื้อถอนและขนย้ายซากบ้านเรือนของประชาชนที่ประสบเหตุวาตภัยจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนและได้มอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีแผนบูรณาการร่วมกับอำเภอเกษตรสมบูรณ์และองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองในการช่วยเหลือต่อไปณบ้านโนนทองตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ